กราบสบายดีกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกัน ทั้งช่อง YouTube ของมานะอีกแล้ว เพราะว่า เราก็มีเวียกเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ยสิมา ประกอบไว้เนาะ ก็สิได้ไป เดินเข้าห้องน้ำเพิ่นพุ่นแหละ เป็นสายไฟพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิเป็นสร้างไฟผ้า ก็ อันนี้ก็อยู่ทั้งบ้านทั้งเฮือนของวานาเองพี่น้องเอ้ยเนาะนั่งหลินอยู่โต๊ะนี่แหละมันก็บรรยากาศก็ มืดๆครึ้มๆได้มื้อนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าคือฝนสิตกนี่แหละเนาะเมื่อคืนนี่ก็รินอยู่ ก็ทางเฮานี่ก็อยู่กับหลานสาวอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ก็ทั้งละ
สบายดี
เดี๋ยวสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยหลานสาวทักทาย นะครับก็สิมา ประกอบสายไฟไว้ที่ว่าจะ ต่อไปห้องน้ำน้องลุงเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง ก็สิมีดอกไฟนี่แหละพี่น้องเด้อเนาะ ทางผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเพิ่นเนาะ ได้เอาเงินให้ไปซื้อพี่น้องเอ้ย ซื้อมาต่อให้น้องลุง ทางบ้านเพิ่นบ่มี สายไฟ เราก็ซื้อมาแล้วพี่น้องเอ้ยก็บัดนี้เราก็สิได้ประกอบ แล้วก็สิเอาไปต่อให้เพิ่นนั่นแหละ ตอนนี้ก็สินั่งประกอบอยู่ในโต๊ะข้างบ้านเฮานี่แหละ ทางบ้านบ่าวนาเอง ก็คือหลานสาวเพิ่นก็มาถ่าเนาะที่เดินทางไปทางกรุงเทพเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย ก็เฮาก็ เพิ่นแหละภาคบ่ายเพิ่นแหละสิไปส่งเพิ่น อันนี้ก็สิ มาเบิ่งกันเลยพี่น้องเอ้ย ว่าสิต่อเป็นหรือบ่แหละเนาะเป็นสร้างไพ่มื้อนี้ ก็คือสิพอได้อยู่แต่เก่าก็เคยเฮ็ดอยู่ ก็สิมี อุปกรณ์มันแหละพี่น้อง เขาก็สิ เพราะว่าเขาถามชื่อเอาเบิดหั้นนะพี่น้องเป็นเครื่องมันเนาะ มาใส่นี่แหละ ก็แพงพี่น้องเอ้ย บ่ไหวแล้ว ก็มีตัวเสียบแน่ เขาเอา10 เมตรพี่น้อง เพราะว่าเขา เบิ่งจากเฮือนแล้วนี่ก็3 เมตรหรือว่า2 เมตรเนาะกับเฮือนเราก็บ่ไกล แต่ว่าเราเอาเผื่อไว้เผื่อมาหาปลั๊กเสียบเราเผื่อมาหากระดานเรากระดานไฟเราเนาะ ยันบ่ถึงเราก็เลยเอาเผื่อเนาะเมตรหนึ่งก็ แพงเด้อพี่น้องเนาะ เกือบเข้าเมตรละ20 บาทพุ่นแหละ ตกอยู่เม็ด 7,000 กีบพี่น้องเอ้ย เพราะว่าโตเม็ด10กว่าพันหรือว่าเม็ด20 บาทนะ มันก็สิใหญ่กว่านี้เพราะว่านี่มันก็รุ่นดีคือกันแต่ว่าเป็นสายน้อยเนาะเราก็เอาแค่มาต่อ ดอกไฟซื่อ มันก็สิ บ่ใช้ กินไฟหนักปานใดเนาะเพราะว่าแค่ เสียบ ต่อสายไฟซื่อเพราะว่า เราบ่ได้ไปใช้หยังหลาย แต่ว่าเราสิพวกใช้ไฟไปสอกไปเสียบอีหยังหลายๆนี่ก็ เราต้องเอาสายใหญ่เพราะว่ามันสิ ลากไฟหลาย มาเฮ็ดให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็บ่เห็นหุ่งจะโดนแล้วเพราะว่าห้องน้ำเพิ่นน่ะ กินข้าวกันยังไหม
ยัง ยังบ่อยาก
บ่ได้ถือไปนำบ่
ถ้าเรากินข้าวประมาณ10 11โมง
กินข้าวเช้านะ
6โมง
กินอยู่พุ่นเด้ตื่นจักโมงอยู่
ทำไม 6 โมง6 โมงตื่น
กิน ก๋วยเตี๋ยวบ่กินอยู่กินหยัง กินข้าวนี่เด้
ที่กินก๋วยเตี๋ยวที่กินข้าวขาหมู
ข้าวขาหมู
สองอย่างนี่แหละเกี่ยวไปเกี่ยวมาอยู่
ขายนะหั่นแล้วบ่ข้าวขาหมู
แม่น
โอ้ขายข้าวขาหมูแล้วก็คือขายก๋วยเตี๋ยวแน่
แม่น
ก็มีทาง FC เพิ่นขอเบอร์โตได้มื้อนี้
<laughs>
เพิ่นมิ่นมา เฮาก็บ่ได้เบอร์โตแน่ว่ะเฮาก็บอกเพิ่นแล้วว่าเฮาบ่มีเบอร์โต อันนี้โตก็มาเปลี่ยนซิมลาวใช้เนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
แม่น
ก็อย่าดอกพี่น้องเอ้ยก็คือเพิ่นก็สิไปปะแล้ว ให้เพิ่นไป ขาย เพอก่อนได้เงินได้คำก่อน
ขายก๋วยเตี๋ยว
ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นอยากคุยนำจั่งใดหรือว่าจั่งใดอันนี้เราก็บ่ฮู้แต่ว่าเห็นเพิ่นมิ่นมาอยากขอเบอร์ หลานสาวแหน่เพิ่นว่าซั่นเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นอยาก เฮ็ดอิหยังแล้ว
และ เอาพี่เอาพี่ เอ้ยไปใช้ไหน
อาจสิมืดแน่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าอยู่ห่มไม้แล้วก็มันก็บ่แดดแน่
บรรยากาศครึ้มๆฝนคือฝนสิตก
นี่ ก็บ่แม่นว่าเฮาขี้ถี่อันหลานสาวดอกพี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าเฮาหวงหลานสาวดอกเนาะเฮาก็
<laughs>
ยังบ่อยากให้เพิ่นมีผู้เสดผู้บ่าวยังบ่อยากให้เพิ่น อันนั้นนะเพิ่นยังน้อยอยู่ จังได๋ว่าโอ้ยบ่าวนะคือขี้ถี่แท้ว่าขอเบอร์หลานสาวก็บ่ให้ บ่แม่นเฮายังพาวบ่อยากให้เพิ่นมีแฟนมีเอ้า
เอาพี่เอาพี่เอาพี่ อ้าว
อันนี้ก็ทางบ่าวนะก็ต้องขอโทษเด้อพี่น้องเด้อเนาะเพราะว่าทางน้องแพงมาเพิ่นก็ยังบ่อยากทันคุยผู้ใดหั้นนะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็ยังน้อยแน่เนาะ ความรู้อีหยังก็ยังบ่มี ก็บ่แม่นว่าบ่าวนะหวงหลานเด้อพี่น้องเด้อ ก็สุดแล้วแต่ใจเพิ่นอันนี้ก็ได้เนาะ ก็ทางเฮาก็ยังบ่อยากทันให้เพิ่นมีดอกพี่น้องเนาะยังบ่จักอีหยัง ยังบ่มี ประสบการณ์อีหยังหั้นนะ ย้านเอาตัวเองบ่รอดหนึ่งมาก็ได้พี่น้องเอ้ย ถ้าว่าคือว่าเฮาเอาผัวนี่ก็แม่น คือจบตรงนั้นเลยแหละเนาะอนาคตพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ อยากให้เข้าใจนำกันพี่น้องเอ้ย ปล่อยโอกาสให้เพิ่นก่อนหาเงินหาคำให้ มีอาชีพเลี้ยงตัวเองก่อนพี่น้องเนาะเพราะว่าเราจะได้อยู่รอดคุมื้อนี้เนาะ จั่งซั้นแหล้วบ่รอดแท้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าช่วงนี้มันนี่ การใช้จ่ายนี่ แพงหลายพี่น้องเอ้ย ต้องใช้งบหลายขนาดเนาะแต่ละเทื่อ ปานนั้นเราสิเอาหยังมาเลี้ยงตนเองหรือว่าเลี้ยงครอบเลี้ยงครัวเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าหั้นนะ เพราะว่าเราก็เคย ถูกมาแล้วเคยเป็นประสบการณ์มาแล้วหั้นนะ ผู้เรา สร้างครอบสร้างครัวก็ได้แต่ทางหลานเพิ่นก็ยังบ่ทันมีก็บ่อยากให้เพิ่นพาเป็นเนาะ
ไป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 
ปล่อยโอกาสให้เพิ่นไปหาทำงานก่อนพี่น้องเอ้ย มาได้ไหมมานั่งลิ้นพี่เหยียบคุฉันบ่นะ อยู่กับน้องมินตาพี่น้องมื้อนี้ แม่เพิ่นไปโรงเรียน แล้วก็สิไปส่งหลานนั่นแหละ อันหลักๆก็ได้ ก็เลย เข้ามาแต่นาเพราะว่าเราอยู่นาแต่ก่อนก็ได้ เข้ามาแต่มื้อเช้าพุ่นแหละ น้องแพงมามานั่งคือจังว่ามืดตึ๊บเลยแท้กล้องนี่เนาะ
อ้าว
เป็นจั่งใดเนาะกล้องข่อย
เป็นเพราะเฮาบ่ซะ
พี่น้องเอ้ยกล้องข่อยมันมืด เดี๋ยวสิซื้อเครื่องใหม่ซะพี่น้องเอ้ย
แต่ตอนนี้ยังบ่มีเงินหรอ
รอเบิ่งเงินเดือน เงินเดือนพ่อใหญ่ มาดมาให้ก่อน
<laughs>
ต่อสายไฟ ไปเดินสายไฟเข้าห้องน้ำน้องลุงมื้อนี้ แล้วก็สิมีทั้งข้าวสารแน่พี่น้อง ข้าวสารในครึ่งถุง ครึ่งกระสอบเนาะ ก็เป็นเงินทั้งผู้ใหญ่ใจบุญคือกัน ที่เพิ่นซื้อให้เนาะ2 สอบมื้อนั้นแต่ว่าไปมอบให้น้องพลอยน้องร้อยกระสอบหนึ่ง อีกสอบหนึ่งก็แบ่งครึ่งกันกับ ครอบครัวน้องลุงแล้วก็สิไปทั้งครอบครัวน้องเวิร์นแน่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าผู้เพิ่น บ่มีอยู่มีกินตอนนี้แหละพี่น้อง แบ่งให้ผู้เพิ่นขาดเขินแห้งๆก่อน คือทางเฮานี่ก็ยังพอได้กินอยู่ ยังดีกว่าเพิ่นอยู่หั้นนะพี่น้อง เฮาสิให้ผู้เพิ่น บ่มีซะก่อนช่วงนี้ แบ่งปันกันพอได้อยู่รอดพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้อง สำเร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เหลือแต่ไปติดตั้งบาดนี้พี่น้องเอ้ยไปทาง ห้องน้ำเพิ่นทางครอบครัวน้องลุง โดยพี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อกี้นี่ก็ให้ทั้ง หลานสาวเป็นมือกล้องให้ทั้งน้องเพลงมา <laughs> ก็เฮาก็แบกข้าวสารนี่แหละพี่น้องเนาะมาให้ทั้งครอบครัวน้องลุง ครึ่งหนึงพี่น้องเอ้ยครึ่งกระสอบนี่แหละเนาะแบ่งครึ่งกันอีกครึ่งหนึงเฮาก็สิได้ไปมอบให้ทั้งครอบครัวน้องเวิร์นต่อ ก็เฮาก็มามื้อนี้ก็ มีข้าวสารเนาะครึ่งหนึงแล้วก็หลอดไฟเนี่ยพี่น้องเนาะ มาติดใส่ทั้งห้องน้ำของเพิ่น เลยเนาะ ก็ทั้งเฮาก็ ประกอบมาต่อไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มาเดินเข้าห้องน้ำให้เพิ่นแล้ว ทางเฮาก็สิได้เข้ามาทักทายสบายดีทั้ง ครอบครัว น้องลุง
สบายดี
โดยสบายดีเด้อ
สบายดีอ่ะ
ทั้งแม่เฒ่าแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ
สบายดี
สบายดี
สบายดีอีกเทื่อนึงเด้อเนาะ <laughs> มาทักทายทางน้องลุงแล้วก็แม่เฒ่าพี่น้องเอ้ยยายของน้องลุงอะไรเนาะ
สบายดี
ก็คือมื้อนี้เพิ่นบ่ได้ไปทางใดเพิ่นอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็พอดีทางเฮาก็ได้เอาข้าวสาร เครื่องกระสอบเนาะแล้วก็มีทั้ง อีหยังบ่นะหลอดไฟบ่
หลอดไฟ
สายไพ่
หลอดไฟเนาะ
ต่อเข้าห้องน้ำเพิ่น
หลอดไฟกับสายไฟพี่น้องมาต่อให้เรียบร้อยแล้วทางหมอนาเพิ่นต่อให้เรียบร้อยแล้วคือเมื่อก่อน
ผู้คนใจบุญนั่นแหละ
เลยคือเมื่อก่อนหันกับเพิ่นก็ได้มอบเงินให้ทางน้องลุงแล้วก็แม่เฒ่าพร้อมได้เนาะ
แม่น
โดย
ได้คนละเท่าใดนะ
ได้คนละ
คนละ
โอ้ได้คนละ 500
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นหันแล้ว
โอ้ได้คนละ 500 บาทพู้นเนาะ
เอาให้
พอได้ซื้อปลาแดกแป้งนัวได้เนาะ
โยได้แล้วตะกี้บ่ได้แล้วบัดบ่มีก็บ่มีพอกี่พออัดหันแหล้ว
แบ่งเบาบรรเทาไปเลยเด้
เพราะว่า
พอได้ใช้ไปนำเด้
เพราะว่าน้องลุงเพิ่นนี่ก็อาศัยอยู่น้ำยายพี่น้องเอ้ยก็คือแม่ของน้องลุงแล้วกับพ่อเพิ่นนี่ก็ได้แยกทางกันเนาะบ่นะเนาะ
โดย
ไปทางเบิด
ได้แยกทางกัน
ไปเบิ่งดอกไผ่ทางห้องน้ำเพิ่นก่อน
ได้บ่นะบ่นะเป็นคนต่อพี่น้องเอ้ย อันนี้บ่ดอกไฟนะ
นี่เด้ดอกไฟแม่น
โอ้ดอกไฟ ปุ่ม
กับพอดีเลยสายไฟว่าซั่นโอ้เป๊ะเลย
สายไฟก็พอดีอยู่ติ
พอดีเลย10 เมตรพอดี
เด้ตะกี้ว่าย่านบ่ถึงนะ
น้องลุงใต้เรียบร้อยแล้วแจ้งมันบ่
ได้เบิ่ง
โอเคโอเค
แจ้งอยู่ว่ะ
ก็สิประมาณนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย เป็นจั่งใดดีใจแฮงบ่
ใจภูมิใจหลาย
โดยดีใจแฮงภูมิใจแฮงที่เพิ่นมามอบให้เนาะ
ก็คือเว้าแหละคือทางลุงบอกหั้นแหละเนาะ
โดย
ให้ อดซะพยายาม บ่ต้องพาไปลิ้นไปเที่ยวเนาะเพราะว่า อีกจักหน่อยมันสิลำบากถ้าว่าไปติดผู้บ่าวไปหยังแล้วฮะ ก็ไปหาทำงานทำการก่อนมีเงินมีคำกุ้มตัวเองก่อนแน่นั่นเด้อน้องลุงเด้อ
โดย
โดยสบายดี
สบายดี
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าทางเฮาก็ว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อเนาะ ทางบรรณานี่ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ เงินที่ให้มานี่ก็ เหลือเนาะเพิ่นก็ให้เฮาเก็บไว้เลยพี่น้องเนาะ ไว้ซื้อข้าวต้มขนมให้ลูกนี่แหละไว้ให้น้องมินตาพี่น้องเอ้ยเนาะวันนั้นก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ ทางบรรณาก็สิได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ได้ไว้เจอกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดี